ครับก่อนอื่นกับผมแอดเคนเคนก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้แอดเคนเคน จะพา พี่น้องมาชม การคำนวณ หวย ปีหกสามนะครับงวด วัน ที่ สิบหกมีนาคมนะครับ งวดวันที่สิบหกมีนาคมหวยออก รางวัลที่หนึ่ง ห้าศูนย์สามสี่สี่หก ล่างออก เจ็ดเจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เจ็ดสองหกนี้จะเป็นเลขท้าย เลขท้ายสามตัวนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่ออกสุดท้ายนะครับ แล้วมาชม สูตร B ก่อนนะครับสูตร B นี่ครับ จะมีข้างบนสี่สี่หกและข้างล่าง เจ็ดเจ็ดแล้วก็เอาเลขท้ายสามตัวเจ็ดสองหกนะครับ มาบวกลบคูณหารครับคำตอบได้นี่เลยครับ สาม สอง สี่ สาม ห้า ห้าศูนย์สองนะครับเอาคำตอบ สามตัวท้ายนะครับ ห้าศูนย์สองนะครับส่วน สูตร A นะครับสูตร A ครับนี่ครับ อันนี้ สรุปผลบวกอันนี้ สรุปผลคูณนะครับเราจะมายึด ของผลบวกสามตัวท้ายนะครับได้หกสองหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นแอดเคนเคนก็จะมาคำนวณ เลขเด่นนะครับเลขเด่นดับนะครับ เลขเด่นคำนวณออกมาแล้วตัวที่ได้แต้มแต้มเยอะที่สุดคือเลขสองนะครับเลขสองได้ สิบห้าแต้มนะครับเยอะกว่าเพื่อนหลังจากนั้นรองลงมาจะเป็นเลขศูนย์เด่นรองครับเก้าแต้มนะครับ ส่วนเลขดับก็คือแต้มน้อยกว่าเพื่อนนะครับจะเป็นเลขแปดครับมีแค่แต้มเดียวนะครับแล้วก็ ดับรองก็คือเลขหกครับมีแค่สองแต้มนะครับ แล้วเราก็จะได้เด่น เด่นสอง เด่นรองศูนย์เลขดับดับเด่นดับเลยนะครับแปด แล้วก็ดับรองหกนะครับ หลังจากนั้นคำตอบ ของเลข สูตร A ก็จะได้คำตอบหกสองหนึ่งนะครับหกสองหนึ่งผมก็สลับหลักเป็น หนึ่งหกสองนะครับส่วน ตอบ B ได้ห้าศูนย์สองนะครับลดลดลงมาสองแต้มก็คือเหลือศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ ถ้าออกมาอย่างนี้ก็คือสูตรที่บอกว่าเลข โอกาสที่จะเบิ้ลสูงนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเบิ้ลตัวไหน มาดูแต่ละสูตร จะมีเลขที่ตรงกันก็คือเลขสองนะครับ เลขสองสูตร A สูตร B ก็คือ มาตามสูตรเน้นๆเลยครับเลขสองคือมาแน่ๆครับแอดเคนเคนฟันให้นะครับแล้วก็ เลขที่ออกงวดต่อมาก็ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหกสาม ปีหกสามนะครับเลขที่ออกนะครับข้างบนก็คือศูนย์เก้าห้านะครับข้างล่างก็คือสองสองนะครับนี่ครับ สูตร B ได้ศูนย์สองก็ไม่เข้านะครับสูตร สูตร A ได้สองหนึ่งก็ไม่เข้านะครับ สรุปแล้ว ตัวเด่นครับมาแน่ๆก็คือเลขสองครับมาเลยครับสอง สองแล้วก็อีกสูตร B ชี้ว่า เลขจะต้องเบิ้ลก็เบิ้ลจริงๆนะครับแต่เป็นเบิ้ลสอง สองนะครับ ของ B นี่มันจะได้ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็นี่เลยครับสูตรที่แอดเคนเคนคำนวณมาย้อนหลังให้ดูนะครับ สุดท้ายนี้แอดเคนเคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ